บรรยากาศยามเช้านะครับณศิริกุลวิวนะครับ ตื่นมาแล้วก็รับประทานอาหารเช้ากันนะครับผมวันนี้มีข้าวต้มนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราตื่นไปพอ ตะวันขึ้นตะกี้นะครับที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะครับ แล้วปีกมากินข้าวที่พักนะครับ จากนี้เราก็อยาก เตียวเอวแล้วครับ จุดมุ่งหมายของเราคือ ร้านกาแฟนั่งชมวิว ดู น้ำตกเองเหรอที่เนี่ย
สองพี่น้องครับ
น้ำตกสองพี่น้อง ครับ กินกาแฟนั่งชมวิวดูน้ำตกสองพี่น้องนะครับ ที่ท่านเห็นตรงนี้คือศิริกุลวิวนะครับ มีบ้านเป็นหลัง แบบนี้นี่ โอ้โห กี่พันหมดเนาะ
1,500ครับ นี่1,500อันนั้น2,000
กระจม2,000 พันนี่1,500กะ
ครับอันนี้2,000อันนี้
อันนี้น่าจะ2,000เพราะว่าเป็นบ้านเป็นหลัง 2,000
ใช่อันนี้ 1,500อันนี้ 1,100
นะครับ แล้วก็ แบบมุงคากระจมอย่างเงี้ยครับเล็กๆอย่างงี้จะ 1,500แล้วก็กระจมแล้วมีเตียงคู่ใหญ่ๆนะ2,000นะครับ ถ้าอย่างนี้นี่ 1,000นะครับแบบนี้ห้องน้ำรวม แต่มีที่นอนมีอะไรโอเคหมดนะครับ แต่ห้องน้ำรวมนะครับไปอาบน้ำข้างล่าง แต่ถ้าเป็น กระโจมมุงจากแบบนี้นะครับมีห้องน้ำในตั๋ว 1,500 ถ้ามีเตียง ใหญ่2เตียงก็ 2,000 นะครับ แบบนี้ก็ 2,000 มีห้องน้ำในตั๋ว แล้วก็ตรงนู้นครับตรงนู้น ที่เป็นจุดเป็นกลางเต็นท์นี่400มั้งเหรอ
ครับ
400
400ผ้าห่ม
400แหละแต่ต้องชุดนอนอีก250ชุดนอนพวก ไอ้ก็เป็นห้องก็สลี ที่นอนอะสลีที่นอนผ้าห่มนะครับ250 ที่จอดรถ ก็ มี support ได้หลายคันนะครับ สบายสบาย ตื่นเช้ามาตะวันจะออกทางนู้น ก็ มาได้ส่อง พวกกระโจมหรือว่าบ้านนะครับคือสามารถนอนตื่นควายได้ สบายสบายเลย นะฮะ เวิ้งข้างหน้านี่ก็จะเป็นเวิ้งหุบเขานะครับสวยงามแบบนี้ กลางคืนก็เงียบสงบดี ศิริกุลวิวนะครับ ถ้าท่านหาที่พัก และที่จอดรถแล้วก็บ่พลุกพล่าน บ่แออัด ดูได้เลยครับตรงนี้ฮะ โอกาสอากาศดีมากนะครับ นี่ผมกำลังจะเดินไปตั้งหน้า เดินขึ้นบนดอยนิดนึงเนินนิดนึงตรงโค้งเนี่ยครับมันจะมีร้านกาแฟนั่งชิวๆเห็นไหมฮะตรงโน้นนะครับ ที่นำหน้าผมนี่คือพระเอก MV ผมนะ <laughs> อันนี้เป็นไกด์ท้องถิ่นนะครับเนี่ยไกด์คนในพื้นที่นะฮะ นำเที่ยว ข้างล่างนี่จะเป็น
โครงการหลวง
โครงการหลวง
เป็นบ่อเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนปลา
แปลงดอกมีบ่อเลี้ยงปลา ปลาเขาปลาสเตเจียน
สเตอร์เจียน
เขาใช้ปลาเทรามั้งเหรอเทรา
ใช่ปลาเท้าโดยสเตอร์เจียนเลย
ปลาเทรา เห็นไหมครับ เนี่ยพอเราเดินเลยศิริกุลวิวขึ้นมานิดหนึ่งตรงโค้งเนี่ยนะครับ เราจะเจอร้านกาแฟแล้วก็มองไปนู่นเห็นครับน้ำตกสองพี่น้องนะครับ นะ ขาวๆแล้วนะครับถ้าดูในกล้องจะเห็นว่ามันขาวๆอยู่นั่นคือแนวน้ำตกนะครับ หน้าแล้งนี่มันจะมีก่อนครับนนท์
อ่า
ก็มาเหลือก้าหน้าผาบะได
มีหน้าผาบ่ได้
บ่มีน้ำ
บ่มีน้ำจะมาน้อยๆ
ครับเนี่ยอินไหลเขา ตรงนี้นะครับ หน้านี้มีทุ่งดอกบัวตองเลยนะฮะ วิวสวยงาม นี่ เอาอย่ามานั่งจิบกาแฟกันตรง ระเบียงนี้นะฮะแล้วก็มองไปหาน้ำตกสองพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมไปใกล้ๆดู อันนี้ซูมใกล้สุดแล้วครับสำหรับ GoPro เห็นน้ำตกอยู่ลิบๆนี่มีน้องๆนำกาแฟมาบด ทำดริปนะครับ ฮะ เราไปดูกาแฟกันก่อนครับ มีชุดดริปเลยอ่ะ เขาโยงเข้ามาบ่
ตอนรถตู้เรา
มาอาศัยบรรยากาศปอ
ขนมปังปิ้งด้วย
โอ้มันมีชาไทยชาเขียวโกโก้ไมโล
กันน้ำมานี่เลยกันน้ำกินอะไรโอวัลตินร้อนหรือว่าโอวัลตินเย็นกัปตันมันจะเอาชาเขียว
ลาเต้ร้อนแก้วหนึ่งครับ นี่อะไร
ลาเต้อ่ะ อันนี้นี่เปลี่ยนลุควะ
เปลี่ยน เปลี่ยนดีกว่าเอาเป็นเมกาโน่ดีกว่าวะร้อนอ่ะพี่เอาวะ เมกาโน่ร้อน
ห้องแก
เออ
ขิง
ไอเอาคาปูร้อนดีกว่า ขอนิ่มๆหน่อยแล้วกัน
โน่ร้อนคาปูร้อน
คาปูร้อนแล้วกันครับ
ร้อนค่ะปูร้อนนะ
ครับ
ลาเต้บาแล้วนะติดฟังเนี่ย
แต่ว่าเข้มทั้งวัน
<laughs> ดีด <laughs> รีบกาแฟตอน3 ทุ่มเนี่ยนะ
นี่ออกมาเป็นอาราบิก้าเลย
เดี๋ยวครับ
นี่ฮะกาแฟน่ารักครับ มีมุมนั่งจิบชิวๆ
อัปเดตเพลงใหม่ รู้ข่าวก่อนใคร กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ